สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวกลางสายฝนป๊าดเสียงฝนมาพี่น้องได้ยินมา อัน ซุปหัวปีจ้า ซุปหัวปีแกะไข่ให้น้องหน่อย กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ทอดปลา ตำมะม่วง กินตำมะม่วงกับข้าวพี่น้อง <laughs>
แม่
ผักเครื่องเคียงมื้อนี้ก็มีบ่หลายจ้าหอมแดงเอาไปทิ้งเลยลูก เอาไปทิ้งข้างนอกข้างนอกตี <laughs> มาเองกันเนาะหมากงูเหี่ยว คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
บวบงู
บวบงูว่าซั่น คนภาคกลาง
ระวังก็แกนนอก
หอมแดง
ตลอดมันถึงนอกเข้ามา
หมากงูเงี้ยว ผักบ่หลายจ้าพี่น้องมาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า กินข้าวกลางสายฝน มื้อนี้กินข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง เอากินเลยลูก หนูก็ทำอย่างนี้เลยสิคะไม่เป็นไร ลูกชายบ่ค่อยอยากออกกล้องอยากอาย มาจ้ะซุปหัวปี ซุปหัวปีใส่ไอ้ปลาย่างจ้า ป๊าดเสียงฝนตก เอาพี่น้องใส่น้ำกันจ้า
อารมณ์พยายามเอาฝนตก
ฝนตกแห้ง
ฝนตกแล้ว
ฝนตกพี่น้อง นี่ยังกินแรกนะจ้า อันนี้ไก่ย่าง ไก่ย่างเหลือจากมันนั่นล่ะ แล้วมาอุ่น นะคะหนูชอบนะ กินปลาเยอะๆ
เวลาที่อยาก เออ
เคยกินบ่จ้ากินข้าวกับตำบักหุ่ง <laughs> กินข้าวกับตำมะม่วง บักม่วงก็จะว่ายเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้เหลือเหี่ยมัน ไปเล่มเอา เราสองมา มาอันนี้แซ่บๆ
หมักแดง
กินดิบก็อร่อยกินต้มก็แซ่บ มันแซ่บปลาข้าวแซ่บครับ
ไม่เห็นเลย
อันนี้ครับ ซื้อน้ำมูลบิ๊กซี่จ้ะ เนี่ยเขาขาย10 บาท
มันเรื่องมาตอนนี้
อันนี้ก็10 บาทอันนี้ตัวใหญ่ลูกอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ก็10 บาทพี่น้องอันนี้ก็10 บาท เขาซื้อนะนัวดีอยู่จ้ะ เจ้าเฮ็ดแห้งดีอยู่ อร่อยอยู่ค่ะ
มา
กลมกล่อมดีอยู่
จากมาเลย
ลูกไส้อันบอกลูกไส้เฮ็ด YouTube อยู่เพิ่นต้องส่งเขินๆอยู่ ไส้หน้าตาดีดีพี่น้อง
ธรรมดา ฮาบอกคือมันยังไม่หมัก
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันอิหยัง
อืม
อ๋อ กำลังเป็นบ่าว บ่าวส่ำน้อย ทำไมไม่กินผักบ้างลูก
เดี๋ยวค่ะ
เห็นไหมหัดกินผักด้วยกินนี่ก็ได้เนี่ย ตัดข้าวนะกินผักนะ
หนังนี้มันอย่างเกาะติด
แต่เบิ้งไอ้ยังปักเต็มเลย พ่อแม่ม อ๋อกินผักด้วยเดี๋ยวแม่เลือกให้แล้ว กินผักเยอะๆเนาะจะได้แข็งแรง
ขม
ผัก
อันนี้ขม
ลองกินมันนะจ๊ะ ข้าวเหนียวนึ่งมันร้อน กับตำมะม่วง ตำมะม่วงไม่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องก็ใส่ไอ้ หอมแดง
ใส่โคก
ใส่หอมแดงใส่ปลาร้า
บ่มีตำหอมแดงมีแต่พริก
หอมแดงปลาร้า ตำพริกยังก็เนาะอันดับแรก <laughs> ตำพริกหอมแดงปลาร้ายั่วๆเลยปลาร้ามันก็เขาปรุงรสมาแล้วเนาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
แซ่บ
จะแซ่บเลยพี่น้องให้แม่นหิวข้าวบุ <laughs> กินกับข้าว ทอดปลา ข้าวเหนียวร้อนๆทอดปลา ตำมะม่วง กับข้าวอีสานบ้านเฮา
ให้ตำปลาให้หน่อยสด มาตำปลาให้สองตัว
แม่ก็ใส่ปลาด้วยเหรอ
กับโจ
อันนี้ซุปอัน หัวปีพี่น้อง บ่ได้เพจวิธีการบ่ได้ถ่ายวิธีการ ซุปให้เบิ่ง ซุปคือปกตินี่แหละจ้าต้มคือยังไง
ซุปเกี๊ย
ซุปมะเขือซุปอีหยังนี่ล่ะซุปหน่อไม้หยังเฮานี่ล่ะใส่ปลาย่าง บางคนก็ใส่ปลาทูปลาหยังไป ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วค่ะ ผู้ใดมักอะเฮ็ดตามมักเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวอันว่าง เดี๋ยวสิถ่ายอัน ตอนเฮ็ดน้ำกินให้เบิ่งอยู่ดอกเวลาอันมีโอกาส
อืม ครับ เป็นหอมมันไม่ติด
มันบ่กรอบบ่
หยาบ มาก
แม่ทอดบ่กรอบบ่
นะ
แต่มันใหม่เด้ ฝนตกคงยาพี่น้อง
ก็ตก
แล้วเนี่ย มือเศร้าเนาะ ลองดูค่ะ ตำมะม่วงกินกับข้าวเหนียวร้อนๆทอดปลาทอดเนื้อ ที่แรกบ่กล้ากินดิบจ้าหมากอะไร เห็นผู้ใดเนาะกินช่องอีหยังบ่กิน <laughs> ดังกวบกวบกวบโอ้ยขอโทษค่ะ ได้ลองกินเบิ่ง แซ่บอยู่ ที่แรกเคยกินแต่ต้มแต่อันหนึ่งใส่ปลาเนาะ ว่าอ้าวหมากอันนี้มันกินดิบได้อยู่บ่เลยลองกินเบิ่ง <laughs> แซ่บอีหลี คนจังหวัดอุดรค่ะสาวอุดรนี่เนี่ย <laughs> บ่บอกอำเภอดอก <laughs> อยากอาย บ่ได้อยากอายหรอกพี่น้อง บ่ผิด สาวอุดร อยู่ในเทศบาลนะจ๊ะบ่ได้อยู่นอกเขตเทศบาลสาวอุดร <laughs> อยู่ในเทศบาล <laughs> ใต้หัวหรอ เพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่สิเฮ็ดคลิปกับแม่เนาะตอนนี้เพิ่นก็เป็นผู้ช่วยแม่อยู่ สอนแม่โอ้แม่พี่หม่องนั่นเด้อหม่องนี้เด้อ เดี๋ยวนี้เด็กน้อย จะเก่งกว่าผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เด็กสมัยนี้เก่ง <coughs> เด็กสมัยนี้เก่ง <laughs> มาคันเสือก็บ่ซ้ำกัน <laughs> บ่ได้กินปลานักเลงแต่ว่าเป็นนักเลง <laughs> บ่ได้กินปลานักเลงได้กินปลาขาว <laughs> กินปลาขาวนะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าใครก็กินปลานักเลงแต่ว่าบ่
เนื้อหัว
ปลานักเลงนี่ก็แพงเด้อ
บายบายบายโกะ
100ได้หน่อยนึงแต่ขี้โกนนะลูก ครับ หนูใส่นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆเลยนะเพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นบ่ทันนั่น บ่ทันได้พร้อมเดี๋ยว
ไปจับ
เบิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพิ่นเห็นแม่เฮ็ดเพิ่นก็
บ่
เฮาเฮ็ดให้ลูกเบิ่งเนาะฮะ
มีทางเห็ด บ่มีทางเห็ด
เอาสักมื้อนึงบักหลาบ่อยากเฮ็ดบ่ลูก เราทำไม่ได้เสียหายอะไรเนาะพี่น้องเนาะเราทำเพื่อความบันเทิงเฮาเฮ็ด แล้วเฮาก็ มันก็สิมีแนวใดอยู่ล่ะแม่
หายไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้ผู้สาวครับ
นี่แหละเขาจะมา
ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าก็รู้สึก
ทอด
กินข้าวเหนียวแน่นติ๊กเลย นะลองเบิ่งจ้ะ
มันกินเบิดประเทศแล้วก็ส่วน โควิดอ่ะ
อันนี้ก็แซ่บ
เขาอยู่3 รอบแล้ว
ก็ว่าล่ะ เนาะพี่น้อง กินข้าวไปนำบอกไปนำสิกินอย่างเดียวก็แม่นเลยเนาะ <laughs> คนมักเว้า แต่พี่น้องลองกินเบิ่ง แซ่บอีหลี
แม่หนึ่งเขาเกือบ เต็มติ๊บได้บ่
บ่ละ จ้าวันนี้ ทานข้าวก็คุยๆกันไปเนาะพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆนะคะฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่นะคะแม่วันแซ่บนัวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ นำเด้อจ้าขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย